ครับก็นะครับ เอ่อคลิปนี้นะครับก็ จะ พอดีมีเพื่อนนะครับมานะครับ เอามีดมาให้ซ่อมครับโอ้ยนะครับ ครับถ้าเป็นรุ่นนี้นะผม คือว่าไม่อยากให้เอามานะนะครับเพราะว่าครับ เห็นไหมครับเนี่ย มันเกิดสนิมครับเกิดจนมันแตกครับนะฮะ ครับ นะครับแล้วตีไปก็มันก็แบบว่า กลัวมันหักนะเพราะว่า สนิมมันกินเยอะเกินไปนะครับนี่ฮะ มีดหมอนะครับ ความยาวก็ประมาณสิบห้าเซนนะฮะจากตรงนี้มาถึงปลายนะครับ ผมแนะนำว่านะครับถ้า เป็นรุ่นนี้นะฮะซื้อใหม่ดีกว่านะ นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่า ตอนชุบเนี่ยจะได้หรือเปล่านะฮะเพราะว่า มันเกิดสนิมนะครับ โอ้ย เอามาแต่ของไม่ไม่ดีให้ผม ครับ ครับ ครับเมื่อเอ่อเมื่อกี้นะครับตรงนี้มันแตกครับ อันนี้อันนี้ผมตีเอ่อตีพับลงนะฮะ ครับดูสินะครับ โอ้ย เดี๋ยวผมจะเจียออกนะว่า เอ่อเพื่อที่จะดูว่า เอ่อเหล็กเนี่ยยังยังเยอะอยู่ไหมนะ นะครับ เพราะว่าอันนี้มีแต่สนิมครับ ครับสงสัยแกจะไปซอย อ่าใบเขียวๆนะมั้งนะครับ นะครับโอ้ยนะครับ ครับปัญหาตอนชุบนะฮะไม่รู้ว่า จะได้หรือเปล่านะเพราะว่าแตกครับสนิมแบบว่า คือว่า มันเป็นระยะที่สามแล้วนะมันไม่ไหวแล้วครับ ครับเกก็ยังเอามาอู้ นะครับ อ่ะก็จะลองทำดูนะฮะ ครับ ครับก็แบบ ประมาณนี้นะครับ นะครับ ครับก็ยังเอ่อเป็นสนิมนะครับ ครับเพราะว่าสนิมเยอะมากนะครับ นะครับ ครับ ความยาวแค่คืบหนึ่งนะครับ ครับ ก็อาจจะยังไม่คมนะฮะเพราะว่า เอ่อบางทีจะตีตีเสริมอีกนะฮะ บางทีจะได้ตีเสริมอีกนะครับ ครับกะนะครับ อันนี้ก็ได้แต่งนะครับ เอ่อจะสังเกตได้นะครับคือ เจียยังไงมันก็ มันก็ยังเป็นสนิมอยู่นะครับเพราะว่า เออสนิมมันมันกินลึกนะครับมันกินเหล็กมากแล้วนะครับ เวลาตีไปนะครับมันแตกเรื่อยๆครับโอ้ยนะครับ อ่าผมแนะนำนะครับ เป็นไปได้เนี่ยคือว่า เอ่อเฮ็ดใหม่ดีกว่านะครับ เพราะว่า เอ่อเฮ็ดไปมันก็บ่ดีนะนะครับ หรือว่าซื้อใหม่เนาะ นะครับ <laughs> อ่ะคลิปนี้ก็ เอาแค่นี้นะครับเนาะเดี๋ยว รอติดตามคลิปต่อไป